กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือน สี่สิบเก้า จังหวัดให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะจะมีฝนตกประมาณร้อยละแปดสิบของพื้นที่ต่อเนื่องถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ในวันที่สภาพอากาศแปรปรวนเช่นเนี้ย มันช่างเชิญชวนให้อยากออกไปเก็บเกี่ยวบรรยากาศการกางเต็นท์ท่ามกลางสายฝนเสียจริงๆ ยิ่งถ้าใครเป็นสายแคมป์ธรรมชาติอยู่ด้วยแล้วเนี่ย น่าจะต้องคิดถึง feel ของการได้ฟินกับเสียงเม็ดฝนที่ตกลงบนผืนผ้าใบเต็นท์แล้วรอลุ้นกันว่าน้ำฝนจะซึมเข้าเต็นท์หรือไม่ ตอนเนี้ย ผมอยู่ที่ beach camp บางพระ จังหวัดชลบุรี เป็นลานกางเต็นท์ริมทะเล ที่มีหาดทรายอยู่ตรงหน้าเต็นท์เลย ถ้าใครมากางอยู่โซนหน้าหาดนะ ส่วน car camp motor camp ก็มาจอดได้ มีที่จอดให้ สมอบกที่ใช้ก็ใช้แบบปกติได้เลย แต่ต้องยาวๆหน่อยนะ สัก สามสิบเซนติเมตร มีไฟฟ้า ใช้แอร์ได้ แต่ต้องจ่ายเพิ่ม สัตว์เลี้ยงก็เอาเข้าได้ รายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกัน ผมใช้เวลาไม่นานก็กางเต็นท์เสร็จ และคิดว่าจะยังไม่กาง tarp เพราะบรรยากาศค่อนข้างดี เหมาะที่จะเปิดโล่งนั่งสัมผัสธรรมชาติของริมทะเล โดยเฉพาะท้องฟ้ายามเย็นๆ บางครั้ง ผมก็กลับมองข้ามความสวยงามที่อยู่ตรงหน้าอย่างทะเล แล้วไปเสาะหาความสวยงามของธรรมชาติในป่าเขา ซึ่งหลายครั้ง ก็มีคำถามจากเพื่อนๆต่างถิ่นว่า บ้านอยู่ใกล้ทะเล ทำไมไม่เที่ยวทะเล มาเที่ยวทำไมภูเขา ความย้อนแย้งนี้คงไม่เกิดขึ้นกับผมคนเดียวเป็นแน่ จริงไหม ท้องฟ้าในตอนเนี้ยเต็มไปด้วยเมฆฝนที่ก่อตัวมาบดบังดวงอาทิตย์ เหลือไว้เพียงช่องเล็กๆให้แสงสาดส่องลงมา สะท้อนกับท้องทะเล กลายเป็นภาพประทับใจไปอีก เสียงลมและคลื่นของท้องทะเล ก็ค่อยๆหายไปพร้อมกับแสงของดวงอาทิตย์ และดูเหมือนจะสอดคล้องกับหาดทรายที่ดูกว้างขึ้นเพราะระดับน้ำทะเลที่ลดลงไปอย่างช้าๆ ธรรมชาติได้ทำหน้าที่ของมันซ้ำๆวนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดพัก แล้วเราก็พลอยได้ชื่นชมการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินั้นด้วย หลังจากได้ชื่นชมธรรมชาติยามเย็นกันไปแล้ว ตอนเนี้ยฝนก็เริ่มลงเม็ดโปรยปรายละ ผมเลยต้องกางทาร์ปเอาไว้รอนั่งฟังเสียงเม็ดฝนตกลงบนผืนผ้าใบในค่ำคืนนี้ แต่ก็หวังว่าคงไม่ตกกระหน่ำลงมาจนนอนไม่ได้นะ ลมทะเลก็เช่นกัน คงไม่หอบเอาเต็นท์ผมไปล่ะ แล้วก็ช่วงประมาณสองทุ่มจะมีโชว์พิเศษคนเล่นไฟ ซึ่งจะมีทุกๆวันเสาร์ ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่หากว่าถูกใจก็ทิปให้น้องเขาได้นะ ทางเจ้าของลานบอกไว้ว่าอย่างนั้น ไว้รอชมด้วยกัน แต่ตอนเนี้ยไปก่อกองไฟหมักสเต็กไว้รอก่อน เป็นเวลาที่ผมชอบมากเลยนะ แคมป์ไฟเนี่ยดูแล้วก็เพลินดีเหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยฝนเริ่มลงเม็ดใหญ่ขึ้นละ มาย่างสเต็กฟังเสียงฝนตกกันดีกว่า บรรยากาศยามเช้าที่ Beach Camp ดูสดใสมากเลยทีเดียว ท้องฟ้าสีครามสดใส ตกกระทบลงบนผิวน้ำทะเลที่มีคลื่นเบาๆ กลมกลืนจนแทบเป็นสีเดียวกัน มองแล้วสบายตาสดชื่นจริงๆ และยังได้เห็นวิถีชีวิตบางส่วนของชาวเลละแวกนี้อีกด้วย ที่ออกหาปลาริมชายฝั่งเพื่อดำรงชีพ ในช่วงเช้าและเย็น ซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าจะได้ปลากลับบ้านไปมากน้อยแค่ไหนระดับน้ำเช้านี้ก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และน่าจะขึ้นสูงสุดในช่วงเที่ยงๆของวันนี้แหละ ดวงอาทิตย์สาดแสงลอดผ่านต้นไม้ด้านหลังของลานกางเต็นท์ และกำลังจะพ้นยอดไม้ในอีกไม่ช้า แต่ในตอนนี้ผมยังไม่ต้องการแสงนั้น เพราะอยากจะนั่งมองทะเลยามเช้า จิบกาแฟแบบสบายๆไม่ร้อนน่ะ ในขณะเดียวกันยังมีผู้คนอีกมากมายที่กำลังเฝ้ารอแสงแดด เพื่อให้บรรเทาความหนาวเย็น ชาร์จไฟฟ้า หรือการดำรงชีพ และแน่นอนว่าจะต้องมีคนสมหวังและผิดหวังในเวลาเดียวกัน และนั่นคือสิ่งที่ธรรมชาติบอกกับเราว่าให้มองโลกสองด้านเสมอ สิ่งที่เราไม่ชอบ คนอื่นอาจจะชอบ ของที่เราไม่ต้องการ บางคนอาจต้องการมัน และแม้สิ่งที่ถูกต้องก็อาจจะกลายเป็นผิดได้ เมื่ออยู่ผิดที่ผิดเวลา ตอนเนี้ยผมเองก็อยู่ถูกที่แต่ผิดเวลาไปหน่อย เห็นไหมแสงแดดลงหัวเต็มๆเลย โชคดีที่เป็นแสงแดดอ่อนๆ ร้อนนิดๆ แต่ก็ยังได้อยู่ แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าตอนเนี้ยเราอยู่กันที่ริมชายหาด เพราะมันเงียบมาก ไม่มีลม ไม่มีเสียงคลื่นทะเลเลย ระหว่างรอน้ำทะเลขึ้นสูงกว่านี้อีกนิด เพื่อไปเก็บวิวสวยๆของท้องฟ้ากับทะเล ก็ไปทอดเกี๊ยวซ่าและจิบกาแฟไปพลางๆก่อน และวันนี้ก็ขอลาไปด้วยวิวท้องฟ้า ทะเล หาดทรายขาวๆ ที่ลานกางเต็นท์ Beach camp บางพระ จังหวัดชลบุรี ลานดีที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ